เดือด บัวขาวปะทะเออคานวาล่อ ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นคู่เอกรายการ BKFC Thailand 3 ในวันที่ 3 กันยายนนี้ ที่เวทีมวยราชดำเนิน โดยล่าสุดนั้นได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ว่าไฟเปิดตัวของบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทย ในกติกามวยหมัดดิบ จะเป็นการเจอกับเออคานวาล่อ นักชก kickboxing มากประสบการณ์จากประเทศตุรกี ในฐานะคู่เอกรายการ BKFC Thailand 3 ในวันที่ 3 กันยายนนี้ ซึ่งจะจัดกันที่สนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของโลก อย่างเวทีมวยราชดำเนินอีกด้วย โดยไฟต์นี้จะถือเป็นครั้งแรกที่ทางบัวขาวกับเออคานวาล่อจะได้ขึ้นชกในกติกามวยหมัดดิบไร้นวม โดยตัวบัวขาวนั้นหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่าเป็นนักชกระดับตำนานของวงการ kickboxing ผ่านศึกมามากมายนับทศวรรษ 16 ไฟต์หลังแพ้แค่เพียงแค่ครั้งเดียว แถมพ่วงดีกรีผลงานมาเพียบ ขณะที่ตัวทางวาล่อก็ชก kickboxing มาแล้วโชกโชนไม่แพ้กัน มีสถิติการชกในกติกา kickboxing อยู่ที่ 88-33 และเคยประมือกับนักมวยดังๆมาแล้วหลายคน นอกจากคู่เอกที่น่าสนใจแล้ว ในรายการ BKFC Thailand 3 ยังมีคู่มวยประกอบรายการที่น่าดูมากๆอีกหลายคู่ และมีนักมวยหรือนักสู้ดังๆ เข้ามาร่วมงานอีกมากมายนั่นเอง